ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กเทวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มตู้ diamond royal กันชัวร์ตู้ diamond กับ ตู้ปืนผมไม่อยากสุ่มผมไม่สุ่มตู้ปืนแล้วกันชมสุ่มแต่ตู้ diamond นะครับวันนี้ก็นะครับเป็นอีกวันหนึ่งชมที่ลงคลิปชมหลังจากเราหายไปนานชมเราก็มาลงได้สองคลิปนะชมครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าสาเหตุนะชมว่าทำไมถึงกลับมาลงคลิปคิดยังไงอะไรยังไงก็อย่าไปดูท้ายคลิปนะชมก็ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยชมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะชมขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับไปไปดูกันเลย โอ้ ก็นะครับตอนนี้คือตู้เยอะมากคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้คือแบบ ไม่ว่าจะเป็นไอ้นี่อันนี้อันนี้คือแบบตู้เยอะจริงๆคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้คือแบบจริงๆตู้ปืนผมก็อยากกดนะคุณผู้ชมแต่ผมยังไม่เจอ airdrop คุณผู้ชมผมเจอ airdrop ถูกๆผมจะมาลองกดให้ดูคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องมีคุณผู้ชมต้องมี airdrop สิบบาทมั้งคุณผู้ชมครับมาเราก็จะมาสุ่มตู้นี้ก่อนคุณผู้ชมวันนี้คุณผู้ชมเราจะมาสุ่มตู้ diamond คุณผู้ชมพ่อหนุ่มบันนี่สุดซ่าคุณผู้ชมก็คือพ่อหนุ่มกระต่ายคุณผู้ชมก็นะครับน่าจะเป็นใกล้ๆแบบว่าเทศกาลอีสเตอร์ของต่างประเทศคุณผู้ชมก็เลยว่า บ้านเราก็เลยว่ามีการแบบว่าสุ่มตู้ diamond เกิดขึ้นช่วงเป็นอีเตอร์ คือการันตีตรงนี้ผมร้อยห้าดวงคุณผู้ชมมาดูซิว่า เฮ้อไม่มีสีทองคุณผู้ชม เฮ้อ เฮ้ย โอ้โห ตกใจเอาอีกแล้ว <laughs> แล้วคือมันขึ้นสุดยอดเฉยคุณผู้ชมก็แบบอะไรวะ คือแบบนึกว่าออกคุณผู้ชมนี่สุ่มสิบครั้งได้ตั๋วด้วยคุณผู้ชมอันนี้เหลือแค่สิบเอ็ดวอนแซงมานานละมั้งชุดนี้ อะเฮือ โอ้โหเที่ยวนี้ไม่มีวิแววเลยคุณผู้ชม ไม่มีวิแววของความเกลือความกาวเลยคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ ยังไง อะเฮือสีขาว โอ้โหอย่างเกลือคุณผู้ชม เฮ้ยขาดอีกอันหนึ่งวะเนี่ย ยี่ห้าแล้วได้ นี่คุณผู้ชมได้อีกสองใบคุณผู้ชมจัดไป ผมว่ามันต้องมาออกตัวฟรีแน่ๆ เออเฮือตัวฟรีก็ไม่ช่วยอะไรคุณผู้ชมครับ จบเลยอ่ะเออเฮือส่วนปืนมันไม่ค่อยโอเคคุณผู้ชมในตู้มันไม่มีปืนอื่นที่ดูน่าสนใจเลยปืนตัวนี้ก็ไม่ค่อยโอเคถึงมันจะมีน่าสนใจสุดก็คือน่าจะเป็นหินคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้คือแบบ เป็นระบบที่เผื่อใครไม่รู้คุณผู้ชมแต่คิดว่าน่าจะรู้กันหมดแล้วมีแต่ผมคนเดียวที่ไม่รู้ผมเพิ่งมาเล่นคุณผู้ชมก็ เป็นระบบการแลกของคุณผู้ชมที่ว่าเปลี่ยนมาใหม่เดี๋ยวนี้คือมีปืนให้แลกคุณผู้ชมปืนถาวรแต่ว่าใช้หินถึงสามก้อนคุณผู้ชมก็ ใช้หินเยอะมากคุณผู้ชมแต่ว่ามันดีนะมันไม่ได้ปืนถาวรคุณผู้ชมส่วนนี้ปืนหน้าตู้ก็ได้มีให้แลกเลยคุณผู้ชมครับดูดิเกือบ อันนี้ก็กระบอกนี้ก็คือค่อนข้างดีคุณผู้ชมก็คือว่า มีให้แลกคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นชุดเป็นปืนคุณผู้ชมก็ ถือว่าโอเคมากคุณผู้ชมแต่ชุดยังเป็นชุดเก่าเลยนะ คือตั้งแต่ผมเลิกเล่นมานานมากคุณผู้ชมชุดเก่า ยังอยู่กันเยอะมากคุณผู้ชมแต่ว่า แทบจะไม่เห็นชุดใหม่มาเลย เขาไม่ได้เปลี่ยนชุดในตู้ไดมอนด์มั้งเลย คือแบบ เหมือนจะเป็นชุดเก่าๆเยอะคุณผู้ชมครับดูดิ นะครับเปลี่ยนเพิ่มมาน่าจะเป็นปืนมากกว่าคุณผู้ชมครับส่วนเหรียญแคนก็นี่อันนี้ โทเค็น เอฟ เอฟ อันนี้มีเปลี่ยนเรื่อยๆคุณผู้ชมครับก็โอ้วันนี้สวยดีนะ สองร้อยเหรอ เสียดายว่าผมใส่หัวกระต่ายคุณผู้ชมผมก็เลยว่าไม่ค่อยแบบว่า เอาอันอื่นเท่าไหร่คุณผู้ชม แต่หัวสวยนะหน้าแรกเก็บไว้ เศษคิตตันผลึกคิตตัน ของขวัญที่ส่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นว่าแบบ อ๋ออันนี้ เหมือนจะเป็นกิจกรรมใหม่คุณผู้ชมหัวนี้เมื่อก่อนแจกฟรีคุณผู้ชมผมได้มาแล้วคุณผู้ชมเคยมีแล้วคุณผู้ชมใครที่บอกว่าทันตอนนั้นคือจะเป็นอะไรที่ดีมากเป็นยุคทองมากคุณผู้ชมครับช่วงแรกๆ Free Fire เป็นเกมที่แบบว่าเออของฟรีเยอะมากเดี๋ยวนี้ก็ยังมีของฟรีคุณผู้ชมแค่ว่าเออแบบ ผมเบื่อเฉยๆผมก็เลยไปเล่นเกมอื่นนะคุณผู้ชม <laughs> แล้วเราก็พอเราไม่เล่นนานก็คิดถึงคุณผู้ชมคิดถึงคนที่แบบว่าเคยเล่น Free Fire ด้วยกันคิดถึง เอฟ ซี คุณผู้ชมคิดถึงคนที่เล่นด้วยกันคุณผู้ชมสมัยก่อนนี่แบบ อย่างมันคุณผู้ชมเวลาวิ่งเก็บ rank เก็บอะไรเงี้ย โดน dead zone ตายกันมันมากคุณผู้ชมครับก็อันว่า ต้องมีคุณผู้ชมเดี๋ยววันวันไหนผมว่างคุณผู้ชมอาจจะนั่งเล่นตอนกลางวันถ้าเกิดใครเจอผม on อยู่ตอนกลางวันก็สามารถ เชิญได้คุณผู้ชมครับเราเข้าไปเล่นด้วยกันนะคุณผู้ชมไม่ซีเรียสอะไรมากนะนะครับประมาณนั้นก็อันว่าคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชม ส่วนเหตุผลที่กลับมาทำคลิป Free Fire อีกครั้งคุณผู้ชมส่วนหนึ่งก็คือคิดถึง เอฟ ซี คุณผู้ชมส่วนสองคือคิดถึงคนที่เคยเล่นคิดถึงคนใน clan คุณผู้ชมที่เคยเล่นด้วยกันคุณผู้ชมครับ แล้วก็ส่วนสามเลยก็คือ เห็นสายแจกเขาลงคลิปบ่อยคุณผู้ชมก็เลยลงมั่งคุณผู้ชมครับ ประมาณนั้นช่วงนี้เห็นสายแจกลงคลิป Free Fire บ่อยคุณผู้ชมผมก็ดูอยู่นะแต่ผมไม่ได้คอมเมนต์แล้วผมไม่รู้จะเมนต์อะไรผมเลยเข้าไปดูเฉยผมก็เลยเอ้ยหันมาทำมั่งดีกว่ากลับมาทำ Free Fire มั่งดีกว่าเห็นสายแจกเขาทำแล้วก็เลยอยากทำมั่งคุณผู้ชมก็เลยกลับมาทำคุณผู้ชมครับประมาณนั้นไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคลิปหน้ามันจะต้องหา airdrop ให้ได้คุณผู้ชมเอา airdrop ถูกๆมาแบบว่า มาจัดการแบบส่งไอ้นี่ให้ได้คุณผู้ชมโอเคนะครับไปก่อนบ๊ายบาย